ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TONZATH Kung นะครับ อยู่กับผมต้นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว อ่า element ธาตุธาตุหยางนะครับ ธาตุหยางนี่รู้สึกว่าแสงหรือความมืดนี่แหละ ผมไม่แน่ใจ อ่ะ เราไปรีวิวกันเลยอ่ะ มาดูที่ skill แรกกันนะครับ กดตัว R นะ ก็จะเป็นการเรียกดาบความมืดจำนวนจำนวนมาก เข้าใส่ศัตรูนะครับ เดี๋ยวลองกันอีกทีนะ ตอนนี้ผมก็ติดบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะครับ หน้าดำจนพวกเลือดก็ไม่มีสีเลย สุดยอดเกิน นี่ แล้วก็ต่อไป skill T นะครับ ก็จะเป็นการเรียกดาบความมืดเล่มใหญ่ออกมา ถ้าโดนศัตรูก็จะติดสถานะมืดมองไม่เห็นนะครับ ระหว่างรอ skill T เดี๋ยวไป skill Y กันเลย skill Y ก็จะเป็นเรียกดาบที่ใหญ่สุดๆออกมา แล้วก็พิสัยเป็นวงกว้างด้วยนะครับ อ่า แล้วผมจะใช้ skill T อีกรอบนะ เอ้ย เอา เอา เอาง่ายๆมันไม่ใช่ skill T อะไรหรอก ก็แค่พวกนี้ครับ ผมแค่เรียงตามไปเลย เออ ต่อไปก็ skill นี้ นับว่าพิสัยกว้างมากเลยนะครับ ต่อไปก็ อ่า skill F ก็จะเป็นการเรียกดาบใหญ่แล้วก็พุ่งเข้าใส่นะครับ cooldown นานมาก อ่า ต่อไป skill G นะ skill G ก็จะไปเสกดาบออกมาแล้วก็ฟันรัวๆครับ จะปล่อยไม่ใช่ฟันดิ ปล่อยคลื่นดาบ เอ่อ ต่อไปก็ skill H นะครับ ก็จะเป็นเรียกดาบคู่แล้วก็ฟันรัวๆนะ นี่ถ้าศัตรูโดนก็จะติดสถานะด้วยนะครับ และเมื่อกี้ดูเหมือนว่าได้สถานะปรับวิ่งเร็วด้วยนะ อ่า แล้วผมจะใช้ skill ทั้งหมดให้ดูอีกรอบครับ โอ้โห skill H เพิ่มสถานะวิ่งเร็วมันด้วยแฮะ ว้าว โอเค ถ้าอย่างก็หมดเท่านี้ ต่อไปก็เนตรวงแหวนนะครับ อันนี้เป็นเนตรวงแหวนของซาสึเกะไลออนอากุมะ ดวงตา เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ยัง ยังไม่ได้รีวิว skill เลย รีบซะแล้ว อ่า เดี๋ยวเนตรวงแหวนนี่ผมจะต้องไปลองกับศัตรูจริงๆเลยนะครับ เพราะ skill แต่ skill V นี่ต้องไปลองกับศัตรูจริงๆ มันถึงจะเห็นความต่างมากกว่า เห็นผลมากกว่า อ้า วันนี้พี่อัด วันนี้ผมอัดคลิปตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็เลยแบบเสียงจะดูแปลกๆซะหน่อย อ่า ผมขออนุญาตเปิดโหมด เปิดโหมดนะครับ เพื่อวิ่งไปเร็วๆนะ ถือว่าของแถมกันนี่คือ อ่า ส่วนคลิปหน้า พี่บอกไว้ก่อนเลยว่าพี่จะรีวิวเก้าหางเลยละกัน เพราะจำได้ว่ายังไม่เคยรีวิวเลยมั้ง มั้ง skill แรกเราต้องใช้ตอนที่ศัตรูตีเราครับ อ่า ผมเปิดโหมด โอ้ เสียหมดเลย รอ skill cooldown นะ รอ skill cooldown ก็ skill V skill V ก็จะเป็นพันปักษาที่มี อาเทวีสุริยาติดอยู่นะครับ อ่า ได้โอกาสแล้ว skill V เออ นี่ ก็จะเป็นการเหมือน เขาเรียกว่าอะไรใช้ภาพลวงตามั้ง เออ อ่า skill พันปักษาที่มีเท เพลิงเทวีสุริยาอยู่ในพันปักษานะครับ ต่อไป skill N ก็จะเป็นการ ใช้ซูซานาโอะแล้วก็ยิงธนูออกไป ยิงธนูเทวีสุริยาออกไปนะครับ นี่ ใช้ดูครบ skill เลย skill ซูซานาโอะนี่มันก็จะแบบ cooldown นานมากเลยนะครับ อ่า เก็บกวาดชึบ เดี๋ยวนี้ อ่ะพี่พี่พูดตามตรงเลยว่าชินโดเนี่ย พี่ไม่ได้เล่นนานมาก อ่า ต่อไปก็จะเป็นการเปิด เบิกเนตรวงแหวนนะครับ เวลาเบิกก็จะวิ่งเร็วขึ้นมาใน ระดับหนึ่ง อ่า skill Q ไม่มี พี่ขออนุญาตนะครับ เอากาดไว้ตรงนี้มันถนัดกว่า เออ อันนี้ก็จะเป็นการปล่อยเพลิงเทวีสุริยาออกไปนะ อ่าสำหรับ skill นี้ ต่อไปก็ชึบเพิ่มขั้น กลายเป็นเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นผาครับ อ่า ดูที่ skill Q ก่อนเลย ก็จะเป็นการเรียกซูซานาโอที่เป็นร่างกระดูกร่าง skeleton ร่างกระดูก ออกมาแล้วก็ปล่อยเหมือนแบบ ปล่อยเทวีสุริยาไป ไปด้านหน้าโจมตีศัตรูประมาณนั้นนะ อ่าเดี๋ยวใช้ให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้พี่จะขยายหน้าจอเลยอ่ะ นี่ หมายว่าเทวีสุริยาจะอยู่ในมือของซูซาโนโอแล้วก็ปล่อยออกไปนะ ประมาณนั้นประมาณ ต่อไป skill C นะครับ ก็จะเป็นการยิง ธนูลูกศรเทวีสุริยาออกไปเหมือน skill N แต่ skill N จะยิงรัว ส่วน skill นี้รู้สึกว่าจะ ยิงแค่ แป๊บเดียว อ่ะ ไปร่างต่อไปกันเลย ร่างต่อไปก็จะเป็นร่างซานาโอแบบมีเนื้อนะ มีกายเนื้อ อ่า มาดู skill C กันเลย ก็จะเป็นการยิงลูกศรออกไปนะ เหมือนเดิมเลย ต่อไป skill Q ก็จะเป็นการเหมือนฟาดอะเหมือนฟาดแล้วก็ติดเทวีสุริยาทุกคน โอเค ไปร่างต่อไปกันเลย ร่างขั้นสูงสุด นี่ นี่ พี่บอกเลยว่าโคตรสวย เนี่ย สวยมากเลย แล้วยิ่งตอนฟันธรรมดาใช่เลย นี่ นี่ คือแบบชอบมากนะทุกคน อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลย มาดูที่ skill C เป็นเหมือนการ โอ้โห มองไม่เห็นแอนิเมชันเลย เยี่ยม เอาใหม่นะ ระหว่างเราก็ skill Q นะครับ skill Q ก็จะเหมือนเป็นการแบบ เขาเรียกว่าไหน skill นี้พี่อธิบายไม่ถูก คือเมื่อกี้จากที่พี่สังเกตก็คือเหมือนเป็นการแบบยิงเทวีสุริยาไปใต้เท้า หรือไม่ก็แบบเอาเท้าเตะอะไรแบบเนี้ย เออ มันหันหน้าจอแบบไปแบบมุมมองที่สามไม่ได้ไงก็เลยไม่รู้ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ เออ มา ต่อไปก็ skill C ก็จะเป็นการ อ่า เขาเรียกว่าปาขึ้นดาบ อ่า ใช้คลื่นดาบที่มีเทวีสุริยานะ แบบรัวสองสามครั้งได้มั้ง จากที่พี่เห็น ก็คลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวพลาดคลิปหน้านะ บ๊ายบาย เออ เสียง